สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะครับจำคุณครูได้ไหมครับคุณครูชื่อคุณครูเบนซ์นะครับคุณครูก็จะมาสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ และในวันนี้ ด้วยสถานการณ์โควิด -19 นักเรียนไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้คุณครูก็จะสอนผ่านทางคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปขอนักเรียนเชิญรับชมรับฟังรับดูและเรียนรู้ได้เลยครับ เรื่องแรกที่ครูจะสอนนะครับคือเรื่องตัวเรานักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าตัวเรานั้นมีอวัยวะต่างๆมากมายเลยคุณครูก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับ ประเภทที่1คืออวัยวะภายนอก คืออะไรครับอวัยวะภายนอกคืออวัยวะที่อยู่ภายนอกร่างกายของตัวเรานั่นเองนักเรียนสามารถมองเห็นและจับต้องได้นะครับประเภทที่2คืออวัยวะภายใน อวัยวะภายในคืออวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของตัวนักเรียนนะครับนักเรียนไม่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ในตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็จะมาพูดถึงอวัยวะภายนอกก่อนนะครับ เรื่องนี้นักเรียนเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับในตอนชั้นป .1 แต่นักเรียนบางคนอาจจะลืมบางคนอาจจะจำได้คุณครูก็จะมาทบทวนความรู้ให้นะครับแล้วก็จะมาเพิ่มเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะครับ ในตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนสำรวจตัวเองก่อนครับว่า อวัยวะภายนอกของนักเรียนนั้นมีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ หัวหรือศีรษะนะครับ ผม ตา จมูก หูปาก คอผิวหนัง ท้องแขนมือนิ้วมือ เข่า ขาเท้าและนิ้วเท้านะครับ ต่อไปคุณครูก็จะมาบอกหน้าที่และวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกของนักเรียนนะครับ เริ่มตั้งแต่อวัยวะแรกคือศีรษะหรือหัวและเส้นผมนะครับเส้นผมก็จะช่วยป้องกันอันตรายให้กับหนังศีรษะนะครับ วิธีการดูแลรักษาศีรษะ และเส้นผมนะครับ1เลยสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะครับ 2 ไม่ควรหวีผมแรงๆนะครับ 3 ในวัยของนักเรียนนั้นควรตัดผมสั้นเพื่อให้ดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ ต่อไปตานะครับตามีหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ วิธีการดูแลรักษาตานั้น 1 ไม่ใช้มือขยี้ตาเมื่อมีฝุ่นเข้าตาให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะครับ 2 อ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ 3 ไม่ควรใช้สายตาจ้องมองสิ่งใดติดต่อกันเป็นเวลานานเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับอาจจะทำให้นักเรียนสายตาสั้นได้นะครับ 4 กินอาหารที่มีวิตามิน A เพื่อช่วยบำรุงสายตาเช่นฟักทองผักบุ้งเป็นต้นนะครับ ต่อมาจมูก จมูกช่วยให้หายใจและดมกลิ่นต่างๆได้นะครับ วิธีการดูแลรักษาจมูกนั้น 1. ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ 2. ไม่ใช้สิ่งของแคะจมูกหรือแหย่จมูกเล่นนะครับ 3. ไม่อยู่ในบริเวณที่มีกลิ่นเหม็นหรือบริเวณที่มีฝุ่นควันที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ ต่อมาปาก ปากมีหน้าที่พูดคุยและรับประทานอาหารนะครับ วิธีการดูแลรักษาช่องปากนั้น ปากของนักเรียนมีอะไรอยู่ครับ มีฟันใช่ไหมครับ 1. แปรงฟันอย่างถูกวิธีอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับ 2. ไม่ใช้ฟันผิดวิธี เช่น ใช้ฟันฉีกถุงขนมและเปิดฝาขวดนะครับ 3. ไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับ ต่อมาหู หน้าที่ของหูคือได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวเรานะครับ การดูแลรักษาหู 1. ต้องระวังอย่านำสิ่งใดๆเข้าไปในรูหูเด็ดขาดนะครับ 2. ใช้ผ้าสะอาดหรือสำลีเช็ดบริเวณใบหูให้สะอาดอยู่เสมอ 3. หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีเสียงดังนะครับ ต่อมามือและนิ้วมือนะครับ ใช้ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ วิธีการดูแลรักษามือและนิ้วมือนะครับ ในนิ้วมือมีอะไรอยู่ครับ มีเล็บอยู่ใช่ไหมครับ 1เลยล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายนะครับ 2. ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ 3. ไม่กัดเล็บหรือดูดนิ้วเล่นนะครับ เพราะว่าเล็บนี้เป็นที่สะสมแบคทีเรียมากเลยครับ ต่อมาเท้าและนิ้วเท้านะครับ ใช้ในการเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆและรับน้ำหนักตัวเรานะครับ วิธีการดูแลรักษาเท้านิ้วเท้านะครับ ก็คล้ายๆกับนิ้วมือนะครับ เพราะบนนิ้วเท้ามีอะไรอยู่ครับ มีเล็บอยู่ใช่ไหมครับ 1เลย ล้างขาเท้าและเล็บเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ 2. ตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ 3. สวมรองเท้าทุกครั้งที่อยู่นอกบ้านนะครับ มาถึงใบงานนะครับ นักเรียนได้รับใบงานกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ ในใบงานเขียนว่าให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้องนะครับ ง่ายมากๆเลยครับ ใบงานนี้เป็นความรู้ป.1 นะครับ แต่ครูจะมาทดสอบกันครับว่านักเรียนจะจำผิดจำถูกหรือเปล่านะครับ ด้านซ้ายของใบงานนะครับ จะเป็นคำศัพท์ภาษาไทยบอกชื่ออวัยวะภายนอกนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นรูปภาพอวัยวะภายนอกนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ โยงเส้นเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ครูเบนซ์ก็ขอจบเรื่องอวัยวะภายนอกเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ